สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาส่องวิมานรักของแอปเบลนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ วิมานรักของแอปเบลกำลังจะพัง เพราะแอปเบลคาดหวังเกินตัว ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เราไม่ได้คาดหวังให้ชีวิตใครล้มเหลวหรือว่าพังพินาศ การที่ตัวของเขาจะต้องเจอวิบากกรรม หรือว่าสิ่งร้ายๆก็เกิดมาจากผลกรรมที่เขาเคยทำไว้ในอดีตนั่นเอง ส่งผ่านพลังงานของคุณและเขารักสามเศร้า เราหลายๆคนนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์อนุญาตให้แม่หมอเปิดดวงชะตาด้วย เรามาดูกันว่าพลังงานลัคนาราศีที่โดดเด่นจะเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร วีโก้ราศีกันธาตุดิน เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกรรมกร เนปจูนธาตุดิน พฤษภกรรมกร วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล มูนราศีมีน ราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และเขาเราสองสามคนมีหกสิบสาม แปด ยี่สิบหก สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ แม่หมอไม่ได้ใส่ร้ายใคร แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ใช่เรื่องราวส่วนตัวของใคร ไม่มีใครนะคะที่จะมีนอกมีใน มีใต้โต๊ะกับแม่หมอนอกจากมาดูดวงชะตาส่วนตัวนะคะ สามารถทักลิงก์ทักไลน์เข้ามาได้เลย จองคิวนะคะ แต่ส่วนท่านใด ถ้าสมาชิกที่เข้ามาคอมเมนต์กับแม่หมอบ่อยๆ ก็เป็นการจูนนะคะ พลังงานเปิดดวงชะตาให้เราสื่อผ่านถึงกัน และเรื่องราวส่วนใหญ่ที่ทำคลิปแรนดอม ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณพลังงานของคุณนะคะ ขออนุญาตเทวดาจำตัวนะคะ กลุ่มเพื่อนๆนะคะ ที่มีดวงตรงกับแรนดอมนี้ เปิดดวงชะตา เปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าชีวิตของคุณตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรหรือเปล่าแปดถ้วย แล้วก็เดินหันหลังให้แล้วเนาะนะคะ เดินหันหลังให้อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปบีบบังคับให้ใครมารักมาซื่อสัตย์มาจริงใจกับเรานะคะ แม้ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม เราจะมอบสิ่งดีๆให้เขามากเพียงใดก็ตามนะ จนเราหมดเนื้อหมดตัว เขา ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยนะคะ มีความสุขได้ เพราะว่าคนที่เขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวของเรานะคะ เขาไม่ได้ชอบเรา เขาไม่ต้องการเรา เขาไม่อยากให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะ แล้วเขาไม่ต้องการที่จะผูกมัดกับเรา ก็ต้องปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาไปเจอวิบากกรรม ปล่อยให้เขาไปเจอชะตากรรมบทเรียนชีวิต ที่จะสอนให้ตัวของเขาได้รับรู้นะ ได้เรียนรู้ หรือว่าได้ตื่นรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ การเกิดมาบนโลกใบนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำร้ายจิตใจใครก็ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะทำให้คนอื่นทุกข์ใจไม่สบายใจ หรือว่าอยากได้อะไรแล้วจะต้องได้ ฉะนั้นนะคะ มันก็มีเหตุนะคะ ปัจจัยของมันนะ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองให้อยู่กับเราได้ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องลำบาก มันก็จะมาหาเราและจะอยู่กับเราเอง อย่างเช่น การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จ ครอบครัวที่กินดีอยู่ดี มีความสุขเพียบพร้อมไปด้วยความรักนะ ความรักของพ่อแม่ ความรักของญาติพี่น้องนะ ความซื่อสัตย์และความจริงใจ ชีวิตของคุณจะได้เป็นอิสระนะ อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไป อยากจะกินอะไรก็กินนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการที่สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คนดีๆ เขาจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ และก็จะคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะไปขอขอร้อง ขอความช่วยเหลือเขานะคะ เขาก็จะช่วยเหลือคุณโดยที่แบบคุณไม่ต้องเหนื่อยนะคะ คุณแค่แบบ อ่า ยิ้มให้เขา เขาก็จะถามว่าคุณนะคะ ต้องการ เอ่อ ความช่วยเหลืออะไรจากเขาหรือเปล่า แค่นี้นะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ เพราะว่าสิ่งที่คุณเคยมอบให้คนอื่นๆนะ ความดี สิ่งดีงาม น้ำจิตน้ำใจ การแบ่งปัน การช่วยเหลือ การมอบสิ่งต่างๆให้คนอื่นนะคะ ก็จะเป็นผลพวงให้ผู้คนนะคะ ชื่นชมในความดีนะคะ ในความเก่ง และก็นะคะ ช่วยเหลือคุณนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะ คุณจะไปทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุนเกื้อกูลคุณนะคะ แม้คุณจะมีศัตรูหมู่มาร หรือว่ามีคนคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณ หรือว่ามีคนที่แบบไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของชีวิตของคุณ ที่จะมาทำให้คุณได้รู้ว่าเขา ไม่ได้เป็นคนที่เกิดมาเพื่อสนับสนุนคุณนะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องไปช่วยเหลือเขา คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเมตตานะคะ ไปดูแลนะ ไปใส่ใจเขาหรอกนะ ปล่อยเขาไปเถอะ พลังงานแบบนั้นนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว คนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คือคนที่รักคุณจริงๆ คนที่อยากจะอยู่กับคุณจริงๆนั่นเอง นี่คือหน้าไพ่ที่อยากจะบอกคุณนะคะ จงรักตัวเอง จงอยู่กับตัวเอง จงอยู่กับสิ่งที่ให้คุณค่าให้ความสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิมานรักนะคะของแอปเบล กับสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยนะคะ มันกำลังจะพังทลายลง มาดูซิว่าแอปเบลคนที่คุณถามถึงรักสามเศร้า เราหลายๆคนนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีเขาคนนั้นอยู่ในชีวิตนะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เพราะว่าแบลนะคะ เอาของคุณไปแล้วนะคะ หรือว่าคนที่นะคะ มี ในเรื่องของการ สร้างกรรมไว้กับคุณเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เขาได้ไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในเรื่องของอ่าสิ่งที่มันเหมือนกับว่าไม่เป็นความจริงนะคะ สังคมบุคคลรอบข้าง แม้เขาจะ เชื่อฟังคนที่เกลียดคุณ คนที่ใส่ร้ายคุณ หรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความจริงมันก็เป็นความจริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบลเนี่ย ชีวิตรักของแบลนะคะ กับคนที่แบลคาดหวัง แบลจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตชีวิตแบลจะเป็นอย่างไร กับคนรักเก่าของคุณ กับความสัมพันธ์เก่า แบลเครียดมาก แบลกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ กับสิ่งที่คาดหวังไว้ กับความร่ำรวย กับความสำเร็จ กับความสุขที่แบลอยากได้ กับชีวิตที่มันสงบสุข แบลพยายามสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ที่อยากจะครอบครองคนของคุณนะคะ ยื้อยุดฉุดกระชากรากถูนะคะ ให้คนรักของคุณอยู่ใช้เล่ห์กลอุบายเล่ห์เหลี่ยม มารยาของแบลให้ครอบครองคนของคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ด้วยความดื้อของคนของคุณนะคะ ก็ทำให้แบล นะคะ ต้องกรี๊ดปรี๊ดแตก เพราะว่าคนของคุณนะคะ เอ่อ เรียกว่าอาละวาด ครอบครัวของแบลอาละวาดนะ บุคคลรอบข้าง อาละวาดผู้คนนะคะ และก็ไม่ยอมที่จะทำให้ความฝันของแบลเป็นจริง โดยการที่จะยอมสยบ ซีโรราบต่อแบล คนรักของคุณเนี่ย คือมองเป็นในเรื่องของการที่อยากจะมีชีวิตที่มีความสุข แต่เมื่อไปอยู่กับแบลกับแบลแล้ว แบลนะคะ ปนเปื้อทุกสิ่งทุกอย่างตามต้องการ แต่สิ่งที่คนรักของคุณยังรู้สึกไม่เพียงพอก็คือนะ การไม่เติมเต็มนะคะ แม้แบลจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทั้งตัวทั้งเงินทั้งข้าวของ ทั้งความรักต่างๆ แต่รู้สึกว่าคนของคุณ ยังไม่เต็ม ยังไม่พอนะคะ ยังไม่รู้จักพอ ยังคิดอยากจะไปเริ่มต้น ไปมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะมาเติมเต็ม แล้วท้ายที่สุด The Wheel of Fortune วิบากกรรมชะตากรรมนะของแบลนะคะ ก็ได้จบลงกับคนรักของคุณ เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลย ชีวิตของแบลกับคนรักของคุณก็ต้องพังทลายชีวิตครอบครัว ชีวิตที่มันคาดหวังความสุขนะคะ ความสมหวังต่างๆ คนรักของคุณต้องการเป็นอิสระนะคะ ต้องการไปใช้ชีวิตที่สันโดษนะคะ ไม่ต้องการที่จะมีครอบครัว ไม่ต้องการที่จะให้ใครมาควบคุมพฤติกรรม คนรักของคุณต้องการนำเงินไปลงทุนหรือว่าทำธุรกิจการงานไปต่อยอดนะ เพื่อที่จะผลิดอกออกผลทำให้ตัวของเขาเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์นะคะ แล้วเพื่อที่จะทำให้ตัวของเขาคือแบบกลับมารวย กลับมาโดดเด่น กลับมาล่ำซำ กลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะ ตัวของเขา คนรักของคุณเนี่ย การที่เขาอะ เอ่อ ไปอยู่กับแบลเนี่ย หวังว่านะคะ จะได้ความรักนะมาจากแบล หวังว่าแบลจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอไปอยู่กับแบลแล้วนะคะ คำพูดที่แบล เอ่อ พยายามที่จะพูดนะ โอ้โลมนะคะ คนรักของคุณให้ตกหลุมพรางนะ อยู่กับแบล ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงมันก็ปรากฏ แบลไม่ได้มีอย่างที่คนรักของคุณคาดหวัง แบลไม่ได้ร่ำรวย แบลไม่ได้มีทรัพย์สมบัติเงินทอง ที่จะปนเปื้อนะคะ ให้คนรักของคุณนะคะ แบบเหลือกินเหลือใช้อ่ะ คือสิ่งที่มีให้คนรักของคุณก็อาจจะเป็นนะ ซื้อกินซื้อใช้ หรือว่าใช้ชีวิตนะคะ ไปเรื่อยเปื่อย แต่ก็ต้องทำงานกับแบลต่อไปนะ ก็ต้องแบกรับภาระบางสิ่งบางอย่างนะคะ จนคนรักของคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตของตัวเองไม่เอาแล้ว ฉันรู้อนาคตฉันแล้วว่า เอ่อ สิ่งที่แบลพูดเนี่ย แบลพูดนะคะ ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะ พูดไม่ชัดเจน เหมือนกับว่าการที่จะไปตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่กับแบล แล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันเนี่ย คือจะต้องไปรับผิดชอบนะ ชีวิตของแบลด้วยนะ คนรักของคุณก็เลยตัดสินใจไม่เอาแล้วนะคะ เริ่มที่จะคิดได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคิดหาโอกาสนะคะ หาคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคนรักของคุณนะคะ เอาตัวรอด คือทำยังไงก็ได้ หาใครก็ได้ ที่จะมาเป็นเป้าหมายใหม่ ให้ อ่า ให้ตัวของเขาได้หลุดพ้นจากแผนการของแบลที่แบลวางไว้ แบลคาดหวังความรักกับคนรักของคุณนะคะ แบลหวังว่าการได้ครอบครองคนรักของคุณนะคะ จะทำให้ชีวิตแบลมีความมั่นคง เอ่อ มีคนนับหน้าถือตานะ มีคนรู้จักนะ มีธุรกิจการงานที่เติบโตนะคะ แล้วก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ จริงๆแล้วแบลอะนะคะ ไม่ได้มีธุรกิจการงานอะไรเลย แบลไม่ได้ลงทุนทำอะไรเลย แบลไม่ได้มีเงินมีทองเลย แต่แบลคาดหวังให้คนรักของคุณนะคะ ไปช่วยเหลือ เห็นไหม แบลอ่ะไม่ได้มีอะไรเลย แบลพูดเหมือนโม้ไปวันๆอ่ะนะคะ แล้วแบลก็หวังว่าเมื่อคนรักของคุณไปตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่อยู่กับแบลนะคะ โดยการที่แบลวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการจัดพิธีแต่งงานมั่นหมายสู่ขอหรือว่าการจดทะเบียนสมรสให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วแบลจะใช้สิ่งนั้นบังคับคนของคุณให้อยู่ใต้อานัตให้อยู่ใต้อำนาจของแบล นะ เห็นไหมใช้กฎหมายบังคับ ใช้คำพูดข่มขู่นะคะ ถ้ามีลูกด้วยกันก็ใช้ลูกเนี่ยแหละนะคะ บังคับให้คนรักของคุณเนี่ยยอมที่จะรับผิดชอบชีวิตของแบลและครอบครัวนะคะ นี่คือสิ่งที่แบลต้องการ แบลจะทำตัวน่าสงสาร แบลจะทำตัวให้คนรักของคุณเห็นอกเห็นใจ นะ แต่คนรักของคุณกลับรู้ทันสถานการณ์ที่แบลสร้างขึ้น คนรักของคุณนะคะ กลัวว่าตัวเขาเองเนี่ยนะจะไม่มีชีวิตที่มันอิสระนะ จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตโสดได้ จะไม่สามารถจะไปไหนได้ จะไม่สามารถที่จะคุยหรือว่าจีบใครได้ คือเหมือนกับว่าจะไปไหนก็คือจะต้องเอ่อมีครอบครัวมีลูกนะไปด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้คนรักของคุณตัดสินใจ นะที่จะพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับแบลโดยทำให้แบล นะมีในเรื่องของการที่พูดกับแบลว่า สิ่งที่แบลตกลงกันกับเขาเนี่ยนะว่าจะมอบนะสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ เขาไม่ต้องการแล้ว เขาไม่ต้องการผูกมัดกับแบลและเขาต้องการชีวิตที่อิสระ แบลจะรักเขาแบลอยากอยู่กับเขาแบลก็ต้องอยู่ใน ที่ของแบลโดยที่ไม่เปิดเผย เขาจะไม่นะยกยอปอปั้นแบลขึ้นมานะคะเป็นตัวจริงเด็ดขาดแบลจะต้องเหมือนกับว่าทนทุกข์ทรมานนะเป็นคนในความลับเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยแล้วแบลเอาไงวิมานรักของแบล แบลเหมือนจะหลงเชื่อคนรักของคุณนะเพื่อที่จะดึงรั้งคนรักของคุณไว้แต่สิ่งที่แบลวางแผนไว้ก็คือการควบคุมคนรักของคุณนะคะก่อนนะแล้วก็ให้คนรักของคุณ หลงคารมหลงคำพูดของแบลแล้วแบลจะผูกมัดรวบรัดตัดตอนคนรักของคุณนะเพื่อที่จะทำให้คนรักของคุณนะตกเป็นของแบลโดยการนะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวนี่คือสิ่งที่แบลต้องการนะคะจะพูดยังไงก็ว่าไปเถอะแต่ฉันนะคะแบลเหมือนกับจะวางแผนที่จะ รวบรัดตัดตอน คนรักของคุณนะคะด้วยความรักของแบลกับคนรักของคุณมันเป็นในรูปแบบของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิต ที่คนรักของคุณจะต้องไปเจอคนที่เด็ดขาดคนที่จริงจังคนที่ดูเนี้ยบคนที่มีในเรื่องของการที่หลงนะคะหลงคนรักของคุณจนหัวปักหัวปั๊มนะคะแล้วก็ไม่ยอมทิ้งไม่ยอมเลิกกับคนรักของคุณนะคะแบลจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจถึงขนาดที่จะต้องนะคะเรียกว่าตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คนรักของคุณเนี่ยไปไหนจากแบลไม่ได้ นะคะลองดูซิว่าแบลจะใช้วิธีไหนเพื่อที่จะควบคุมคนรักของคุณ หนึ่งแหละนะคะโดยการทำร้ายตัวเองนะคะโดยการที่จะทำให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจหรือว่าทำแผนการนะฆ่าตัวตุยก็ได้ และสองแบลจะทำตัวเหมือนกับเชื่อฟังคนรักของคุณให้คนรักของคุณเนี่ยคือไปใช้ชีวิตที่อิสระ แต่แบลก็จะไปไหนมาไหนด้วยในรูปแบบของความรัก เมื่อแบลต้องการนะคะนี่คือสิ่งที่แบลจะต้องใช้กับคนรักของคุณนะเพื่อที่จะผูกมัดคนรักของคุณไว้วิมานรักของแบลกับคนรักของคุณ มันอาจจะพังในรูปแบบของการที่ ไม่ได้รักกัน ไม่ได้อยากจะอยู่ด้วยกันแต่มีในเรื่องของรูปแบบของวิบากกรรมคู่รัก คู่เวรคู่กรรมที่จะต้องพัวพันกันชดใช้กัน ไปตลอดชีวิตแปดเหรียญคือนะคะ พัวพันกันน่ะนะคะมีเรื่องราวมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่ากว่าจะตัดกันขาดอ่ะนะคะก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรฉะนั้นความรักที่แบลมีให้กับคนรักของคุณมันเป็นรูปแบบของความรักของคู่กรรมนะคะที่คนรักของคุณจะต้องชดใช้เพราะว่าแบลจะไม่ยอม แบลจะไม่ปล่อยให้คนรักของคุณไปจากชีวิตของแบลนะคะแบลจะทำทุกวิถีทางนะคะจนกว่า ชีวิตของแบลจะไม่ได้อยู่กับคนรักของคุณนี่คือสิ่งที่มองเห็นนะคะคือสามดาบเนี่ยแบลเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจมากแบลจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคนรักของคุณนะคะดูก็น่าสงสารนะแต่รู้สึกว่า ความที่แบบแบลอะไม่อยากจะให้คนรักของคุณไปมีความสัมพันธ์อื่นไปมีชีวิตอื่นนะคะไปมีชีวิตที่ดีกับคนอื่นแบลอาจจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนรักของคุณเพื่อที่จะไม่ให้คนรักของคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครก็ได้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ทำให้แบล กับคนรักของคุณต้องพัวพันกันไปตลอดชาตินะคะ เออดูซิว่าแบลจะกล้าตัดสินใจไหมกับการที่แบบ จะผูกอาฆาตนะคะ จองพยาบาท คนรักของคุณนะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะหลุดหลุดรอดหลุดพ้นเงื้อมมือของแบลได้แบลจะต้องผูกมัด นะคะ ไม่เอาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่เอาด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาของแบลนะคะ คนนี้ดูโหดสุดๆนะนะ ก็อยู่ที่วิบากกรรมชะตากรรมของคนรักของคุณนั่นแหละ ว่า สร้างบุญสร้างกุศลมามากน้อยแค่ไหน และมีวิบากกรรมกับแบลนานแค่ไหนนะคะ เอาใจช่วยเขา <laughs> ส่วนเราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ